เรียนจบชั้นป.4 ก็หมดโอกาสมันไม่มีโรงเรียนมัธยม หลังจากนั้นก็บวชเณรน้อยก็ดื้อเพราะว่าไม่มีครูบาอาจารย์สอน สมัยก่อนเนี่ยบวชเณรก็บวชไปซื่อๆอย่างว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่เคยสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญาไม่เคยได้ยินท่านไม่เคยพูด ยามมือแลงมาไปใส่หน่วงเด้อน้อยเด้อว่าซั่น วัดอยู่หิมห้วย ก็จะเอาหนูมาหมก บางทีให้ไปก้านจักจันยามจักจันห้องโอ้เป็นตะสิริเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่น้อยกัน หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรก็ สึกไป โตมาไปทำงานทำการอยู่ทางปักใต้อยู่ทางกรุงเทพทางภาคเหนือ ต่อมาพอใครเขาถามเรื่องจังหวัดสกลนครพอเราบอกว่าอยู่สกลเนี่ยทุกคนรู้จัก อาจารย์มั่น หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นอาจารย์วันใครก็ถามหาแต่เราไม่รู้อะไรเลย นี่สาเหตุหนึ่ง หลังจากนั้น อาตมาก็ไม่ค่อยสนใจพอไปเข้ากับศาสนาคริสต์3 ปี 4 ปีเรียนคัมภีร์ไบเบิลเยเนซิสโยฮันมัทธิวมาระโคลูกาเรียนไปเรียนไปจนจบ ทุกวันเขาจะอ้อนวอนให้อาบน้ำรับศีลบัพติศมา มีวันหนึ่งมันขี้เกียจพูด ป้า มันก็จะบ่คืออาบน้ำธรรมดานี่ ว่าสัน อาบแต่กายเนี่ยใจไม่อาบมันจะเป็นไร เขาว่าอาบแล้วจะได้ ถือว่าฝังตัวลงไป ในศาสนานี้ เป็นผู้เข้าถึงอาณาจักรพระเจ้าแล้วเขาจะได้ส่งไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่ออนาคต อาตมาก็ตกลงอาบ พอจะอาบเนี่ยเขาดีใจมากเพราะเขาต้องเอาฝรั่งนี่มาเกลี้ยกล่อมทั้งคนไทย ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง พอตกลงอาบก็ไปที่อ่างมีอ่างอาบ เขาทำพิธีใส่น้ำไว้ในวันสบาโต holiday แต่ปรากฏว่าพอเขาจะอาบเขาจริงๆน้ำในนั้นมันไม่มีมันแห้งหมด ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าเสียดายคุณสมภพ ต้องขอโทษนะต้องขออภัยสำหรับวันนี้ไม่ได้ ต้องทำพิธีต้องรอวันพระหน้าวันสบาโตวัน holiday ข้างหน้า อาตมานี่ขนลุกเกลียวเลยตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่เท้าจดหัวขนลุกขนพอง เหมือนกับมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้น้ำนั้นมันไม่มี จิตใจนี่มันก็คิดถึงพระรัตนตรัย หรือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรามันเกิดมาในตระกูลนั้นพ่อแม่เขาวัดเขาวาเราเองก็รู้จักไปวัดตั้งแต่น้อยๆ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คงไม่ทำให้เราได้อาบทำให้น้ำนี่มันแห้ง ยิ่งคิดไปยิ่งเกิดขนลุกขนพอง หลังจากนั้นอาตมาก็ตั้งใจว่าจากนี้ต่อไปไม่มามันอีกเลยตรงนี้ และก็ไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปอีกเลย แล้วก็คิดค้นคิดกลับมาบ้าน มาที่บ้านนี้ พ่อไปบวช พ่อนี้ไปบวชซะแล้วไปบวชที่วัดหนองป่าพง เมืองอุบล อาตมานี่ไม่ค่อยถูกกันกับพ่อเพราะว่า ในตระกูลนี้พี่น้องเนี่ยไม่มีใครสูบบุหรี่เป็นไม่มีใครกินเหล้าเป็นไม่มีใครเป็นคนดื้อ มีแต่อาตมานี่สูบบุหรี่ก็เป็นกินเหล้าก็เป็นชกมวยก็เป็น เอาหมดทุกอย่างพ่อเห็นนอนเจ็บป่วยไปต่อยมวยมาบอกนี้ไปตายบนอื่นผลอย่ามาตายอยู่เฮือนให้เห็น คำนี้โศกเศร้ามากในใจว่าเรานี่ทำชั่วมาก นอนเจ็บอยู่ แม่เคยเอาไฟมาส่องสมัยก่อนยังไม่มี ไฟฟ้า ไปต่อยมวยแล้วมันบวมมันเจ็บ แม่ก็เอาไฟมาส่องหลับตาไว้ทำเป็นนอนหลับ โอ้ยลูกเอ้ยหมดตัวแดงแม่งตัวหน่อยแม่บอกให้ไตให้ตอม ใหญ่มาแล้วสั่งบอกฟังความเนาะไปให้เขาตีเขาขา หลับตาไว้ทำเป็นหลับแต่ในใจนี่มันสะอื้นน้ำตาตกภายในแม่ทั้งร้องไห้ทั้งพูดนะ แต่ว่า เรานี่มันไม่ดีจริงๆจากนี้ต่อไปจะไม่ให้แม่ร้องไห้กับเรา จะไม่ให้พ่อด่าไม่ให้เห็นหน้าจะไปตายที่อื่น หลังจากนั้นก็ลักหนีจากบ้าน มันขายหมูน้อยตัวหนึ่งลักหนีจากบ้านไปกรุงเทพ ไปมันเตลิดเปิดเปิงเลย